จริงใจ ทำไมทำไมความรักที่เธอนั้นลืม ต้องเก็บมาคิดฟูมฟายถูกไหมเหมือนเราอ่านอ่านทีละอันเลย อะไรอะไร ยังย้อนเข้ามา ทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคยจางหาย เราอาจจะไม่ร้องทุกช่วงเวลา นั้นยังไม่เคยจางหาย เราจะร่วมมาเป็นทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคยจางหาย คือเหมือนหยุดแต่เราเชื่อมไงเวลาร้องจริงเราก็ใช้ได้ ทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคยใช่ไหมทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคยจางหาย เก็ตยังวิธีการแบ่งเนื้อร้อง ที่เขาบอกว่าแบ่งหายใจอ่ะคือเหมือนแบ่งประโยคพูดอย่างของอิดยังไง
นั่งอยู่ตรงนี้
พูดเลย นั่งอยู่ตรงนี้
ตรงเนี้ยข้างกายฉันก็มีเธออยู่ ก็ลองมาคิดดู เรานั้นโชคดีกว่าใคร เพราะมีเธอคนนี้เป็นที่รัก
แล้วลองใส่เหมือนลองคิดเหมือนใส่เมโลดี้เดี๋ยวลองทีละคน
ได้
อ่าสมมติพี่สมมติพี่อ่านนี่นะ
ครับ
มันไม่เออพี่ไม่ได้บอกให้ใส่เมโลดี้เท่าที พูดให้มันสูงขึ้นอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะสมมติพี่ไม่แบบนั่งอยู่ตรงเนี้ยข้างกายอาจจะเป็น นั่งอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ข้างกายฉันก็มีเธออยู่ ก็ลองมาคิดดู เรานั้นโชคดีกว่าใคร เพราะมีเธอคนนี้เป็นที่รัก หรืออาจจะเป็นเพราะมีเธอคนนี้เป็นที่รักก็ได้
อืม
แต่ฉันไม่ได้ฝันไป ขอให้ลมช่วยพัดพาหัวใจ สองเราให้ลอยไป ในคืนนี้ เนี่ย เราแบ่งเสร็จปุ๊บเราอย่าลืมปากกาขีดเพราะเราพูดไปเสร็จปุ๊บเราจะลืมถูกไหม
อืม
เก็ตยัง
ครับ
อ่า ทีนี้ลอง สักคนละเสี้ยวหนึ่งสิ อ่าเริ่มจากขีดก่อน ลองอธิบายเนื้อเนี่ยจนถึงเนี่ยให้พี่ เล่าเรื่องราวเล่า นี่จะเดี๋ยวพี่ต้องเกริ่นก่อนนะว่าคนละเรื่องกับการตีความ
ตีความอ๋อแค่
อ่าอันนี้อันนี้คือเหมือนแบ่งประโยค
แบ่งประโยค
พูด คนละเรื่องกับการตีความ
อืม
อ่าแต่การตีความเดี๋ยวคุณครู acting เขาก็จะช่วยอีกด้าน
อืม
แล้วก็จะมาด้านเดี๋ยวจะช่วยเสริมๆกันอ่ะอ่ะลองทีละคน
Young man, there's no need to feel down. I said, young man, pick yourself off the ground. I said, young man, 'cause you're in a new town. There's no need to be unhappy. ต่อไปเลยไหมครับ
ต่อเลยครับ
Young man, there's a place you can go. I said, young man, when you short on your dough, you can stay there, and I'm sure you will find many ways to have a good time.
อ่าทีนี้เราเข้าไปฆ่ากันอีกทีว่า เราเว้นไว้ตรงไหนเนาะกลับมาทำการบ้านไหมพี่ใช่ไหมแม็ก
ครับ ครับ
แต่ทำไมทำไมต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจ ทำไมทำไมความรักที่เธอนั้นลืมต้องเก็บมาคิดฟูมฟาย
อ่าทีนี้ของแม็กพี่ขอนั้นต้องหนึ่งนะว่า เราอาจจะแบ่งให้ย่อยหน่อยก็ได้ใช่ไหม
มันยาวใช่ไหม
ใช่เพราะว่าถ้าประโยคมันยาวเกินไปเราอาจจะเหนื่อยถ้าพูดถึงความจริงใช่ไหมแต่แต่ทำไมทำไม ต้องจำ เมื่อเธอไม่คิดจริงใจ ถูกไหมอาจจะแบ่งจากจากที่นี่คือความคิดของพี่นะ
อืม
เราแชร์กันถูกไหม
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาหาตรงกลางกัน
ได้ครับ
ในความคิดของพี่คือ แต่ทำไมทำไมต้องจำ
เมื่อเธอไม่คิดจริงใจ
เมื่อเธอไม่คิดจริงใจ ทำไมทำไมความรักที่เธอนั้นลืมต้องเก็บมาคิดฟูมฟาย ถูกไหม
อะไรอะไร ยังย้อนเข้ามา
อะไรอะไรล้อเรือ
อะไร